ตราวัดเนี่ยจึงเป็นเหมือนกับตัวแทนของความชอบธรรม ตัวแทนของความเชื่อถือ การที่วัดได้แถลงข่าวได้ประกาศ ได้แจ้งข่าวออกมา ไม่ได้เซ็นชื่อกำกับ ไม่มีการลงนาม แต่มีตราวัดประทับรับรอง ก็เชื่อโดยสุจริตใจ ก็น่าเชื่อถือกว่าไม่มีตราวัดเลย ทางวัดได้ประกาศชี้แจงแถลงข่าว แจ้งข่าวมานี้ ทางวัดไม่ได้มีอคติ ความลำเอียงใดๆทั้งสิ้น และผู้ที่ได้รับข่าว แจ้งข่าวจากทางวัดเนี่ยก็ควรมีสติความระลึกได้ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด สัมปชัญญะความรู้ตัวในขณะทำในขณะพูดในขณะคิด สำนักงานส่งเสริมการศึกษาวิจัยพัฒนาศาสนาและกฎหมาย ภายใต้องค์กรการกุศล
อินเดียไทย อินเตอร์เนชั่นแนล เมดิเทชั่น เซ็นเตอร์ ทรัสต์ ไอ ที ที
เสนอรายการ สามัคคีมีเมตตาธรรมาภิบาล
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระ ธรรมะ ศาสนา และกฎหมาย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้สำนักงานส่งเสริมการศึกษาวิจัยพัฒนาศาสนาและกฎหมาย โดยผมดอกเตอร์เบิร์ตธรรมหันษา วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปฟังคลิปที่เป็นสาระธรรมศาสนาและกฎหมาย เพื่อสามัคคีมีเมตตาธรรมาภิบาลครับ ละชั่วทำดีมีธรรมาภิบาลเชิญเลยครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง คลิปนี้มีสาระธรรมะศาสนาและกฎหมาย ประเด็นร้อนจากกกอก ยอกไปถึงวัดใหญ่ ให้ชาวไทยพุทธสับสนวุ่นวาย สงสัยหลายสิ่งหลายอย่าง รายการธรรมาภิบาลสามัคคีมีเมตตา เสนอบทวิเคราะห์ เหตุและผล กรณีลุงพลส่งผลสะเทือนถึงวัดใหญ่ วิเคราะห์ปัญหาสองประเด็นคือ หนึ่ง ตัวแทนวัด สอง ประกาศวัด จริงหรือไม่อย่างไร เชิญท่านรับชมจากคลิปนี้ สามัคคีมีเมตตาธรรมาภิบาลครับ คิดดีทำดีพูดดีมีธรรมาภิบาล ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ได้รับชมรับฟัง บทวิเคราะห์ ปัญหาแรกก็คือตัวแทนวัด ส่วนประเด็นที่สองนะครับที่จะมาวิเคราะห์ก็คือประกาศวัด หลังจากที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช หรือวัดใหญ่ ได้ออกประกาศ หรือแถลงการ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจเป็นการแจ้งข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆทั้งหมดห้าข้อ ปรากฏว่าในสื่อสังคมออนไลน์ ในโลกออนไลน์โซเชียลนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน นะครับทั้งในแง่บวกแล้วก็แง่ลบ บางท่านก็บอกว่าในยุค อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็อาจจะมี การปลอมแปลงได้ในยุคปัจจุบันนี้ทำกันได้ทุกอย่าง บางท่านก็บอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าทำไมประกาศหรือแถลงการของวัดจึงไม่มีลายเซ็นกำกับไม่มีการ ลงลายมือชื่อ ปลอมหรือเปล่า จริงหรือเปล่า นะครับ เอฟ ซี จะมีสองฝั่งก็คือ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับฝั่งขวาที่สนับสนุน ฝั่งซ้ายไม่สนับสนุนก็มีการตั้งข้อสังเกตมีการจับผิดกัน ก็บางคนก็ลามปามไปถึงวัดวาอาราม ลามปามไปถึงคณะสงฆ์ เป็นเรื่องของสมณศักดิ์อะไรไปเยอะ นะเกินขอบเขตไป ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษาวิจัยพัฒนาศาสนาและกฎหมาย จึงต้องออกมา วิเคราะห์ในเรื่องนี้เพื่อทำความเข้าใจ ให้กับ มวลสมาชิกทุกท่านและท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ ก็จะได้รู้ได้เข้าใจ ไปดูในหลักกฎหมายนะครับ หลักกฎหมาย สำหรับผู้ที่ ใช้ดวงตรา ปลอมนะครับ หรือว่าใช้โดยมิชอบก็มีความผิดตามกฎหมาย ตรงนี้นะครับมีประมวลกฎหมายอาญา ที่เกี่ยวข้อง กำหนดความผิดในการใช้ตราวัด ใช้ตราเครื่องหมาย นะครับในส่วนที่เป็นภาครัฐก็ดีภาคศาสนา ถือว่าเป็นองค์กรทางสาธารณะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็อยากจะเรียนให้ มวลสมาชิกทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับความผิด ถ้าหากว่ามีการปลอมแปลง ถ้าหากว่าไม่เป็นจริงนะครับ จะมีกฎหมายลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด บัญญัติไว้ว่าบุคคลใดทำปลอมขึ้น ซึ่งดวงตราหรือรอยตราของทบวงการเมืองขององค์การสาธารณะหรือของเจ้าพนักงาน ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มาตรา สองร้อยห้าสิบสาม ผู้ใดได้นำมาซึ่งดวงตราหรือรอยตราดังกล่าวในมาตรา สองร้อยห้าสิบ หรือมาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นดวงตราหรือรอยตราอันแท้จริง และใช้ดวงตราหรือรอยตรานั้นโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวังโทษ สองในสามของจำนวนโทษที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบ หรือมาตรา สองร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น ทีนี้มาดูระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ สิบสาม ได้กำหนดไว้ว่าหนังสือประทับตา หรือหนังสือที่ใช้ประทับตาแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป ทีนี้วัดวาอาราม ถือว่าเป็นสาธารณสถาน เป็นภาคส่วนศาสนา เป็นของส่วนรวม มีวิธีปฏิบัติต่างกัน วัดจึงไม่ใช่หน่วยงานของรัฐก็เลยไม่จำเป็นต้องประพฤติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญ อันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับตัวแทนของวัด เรื่องเกี่ยวกับประกาศของวัดใช้ได้หรือไม่ ไม่มีลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นผู้มีอำนาจจะมีผลเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายนะครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระธรรมะศาสนาและกฎหมาย ต่อไปก็เป็นหลักศาสนา ตรงนี้ก็จะเอาหลักข้อเท็จจริงในความเป็นจริงนะครับ ประกาศวัดหรือแถลงการของวัด ที่ออกมา ไม่ใช่เฉพาะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดต่างๆนะครับ ประเด็นร้อนนะครับที่มีการ ตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการกล่าวหามีการ แสดงความคิดเห็น ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นะครับก็รู้สึกว่า บางบางคนก็แรงนะครับบางคนก็เกินกว่าเหตุ ต้องบอกว่าอย่าเยอะอย่าเยอะนะบางคนก็เยอะเกินไป นะครับ จึงต้องมา ทำคลิปนี้เพื่อ ชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ คิดดีทำดีพูดดีมีธรรมาภิบาลนะครับ กรณีที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือวัดใหญ่ประดิษฐานพระพุทธชินราช เรารู้จักกันนะครับคนแถวอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยคนแถวพิษณุโลกก็จะเรียกกันว่าวัดใหญ่เป็นที่รู้กัน ได้ ออกประกาศมาไม่มีลายเซ็นนะครับ ก็เกิดปัญหา มีคนกล่าวในทางที่ไม่ดีมากมายนะครับในด้านลบก็มีนะครับในด้านบวกก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจก็จะมีบางคนบางพวกนะครับ ที่อาจจะเป็น เอฟ ซี ของของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งตรงกันข้ามว่างั้นเถอะนะครับ ก็พยายามที่จะมา discredit พยายามที่จะมาพูดในทำนองไม่ดี ก็ก่อให้เกิดความเสียหายแก่วัดวารามแก่พระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น เรามาดูเรื่องของประกาศวัดนะครับ ต้องมาดูที่วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของ ออกประกาศไปนะครับหนึ่งเป็นทางการสองไม่เป็นทางการ มาดูเรื่องของประกาศวัดนะครับ การที่จะมีลายเซ็นหรือไม่มีลายเซ็นกำกับนั้น ต้องไปดูวัตถุประสงค์ของการออกประกาศหรือแถลงการ ให้ท่านได้ไปดูวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ของการออก ประกาศหรือแถลงการของวัด พระศรีรัตนมหาธาตุ ก็เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบ เป็นการแถลงข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริง ธรรมเนียมปฏิบัติ วัดทั่วๆไปนะครับ ถ้าหากว่า เป็นกิจการประจำกิจการเล็กๆน้อยๆประชาสัมพันธ์บอกบุญแถลงการแถลงข่าว ไม่นิยมลงชื่อกำกับ มีลายเซ็นกำกับ ใช้ ตราวัดประทับตาเป็นสำคัญ ใช้แทนลายเซ็นได้ เช่น ฎีกาบอกบุญ ฎีกากฐิน ผ้าป่า งานบุญต่างๆ เทศกาลต่างๆ เท่าที่ได้ ทราบได้รู้ได้เห็นมานะครับ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้เนี่ย ก็หลายสิบปี ยังไม่เห็นมีซองฎีกา ซองที่บอกบุญกฐินผ้าป่างานบุญต่างๆเนี่ยครับ มีลายเซ็นเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดรองเจ้าวาด หรือผู้รักษาการแทนเจ้าวาดผู้ทำการแทน ก็จะใช้ตราประทับตราวัดเป็นสำคัญ เมื่อเราไปเจอซองฎีกากฐินผ้าป่างานบุญของวัดเนี่ย ถ้าไม่มีตราวัด เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่ ของจริงหรือเปล่าของปลอมหรือเปล่า ทำไมไม่มีตราวัด จะไม่มีถามถึงลายเซ็นของเจ้าวาด หรือ ผู้ช่วยเจ้าวาด หรือผู้มีอำนาจทำการแทนวัดนะครับ หรือผู้ทำการแทนหรือผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส จะไม่มีใครพูดถึงลายเซ็นแต่จะ มุ่งมองไปที่ตราวัดเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นประกาศวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ที่ชี้แจง ข้อเท็จจริงทั้งห้าข้อ กรณีการแอบอ้างเป็นตัวแทนของวัด ทางวัดก็ปฏิเสธแล้วก็ มีการชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งห้าข้อดังที่ได้กล่าวแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับก็อยากจะยกตัวอย่างประกาศวัดอื่นๆนะครับ เทียบเคียงกับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ในส่วนที่เป็นประกาศวัด วัตถุประสงค์ก็คือแจ้งให้ทราบแถลงข่าว ให้ไปดู ประกาศวัดท่าเกย เรื่องอนุโมทนาบุญแด่คณะท่านเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางวัดก็ออกประกาศมานะครับ เป็นการประกาศ สรุปยอดปัจจัยบริวารผ้ากฐิน สามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกยอดจำนวนเงินทั้งหมด และตอนท้ายก็เหมือนกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ก็คือ ระบุไว้ว่า จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบสอง ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดท่าเกย ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ไปดูอีกวัดหนึ่งนะครับ ก็คือวัดไทยโพธิวิหาร เรื่องสถานภาพของตำแหน่งรองประธานอำนวยการมูลนิธิวัดไทยโพธิวิหาร วัดวารามในต่างประเทศอินเดียยุโรปอเมริกาจะไม่มีกฎหมาย พระราชบัญญัติคณะสงฆ์กฎหมายเกี่ยวกับวัดวาอาราม ในพระพุทธศาสนาเหมือนกับประเทศไทยหรือประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา การสร้างวัดในศาสนาต่างๆ เช่นในศาสนาพุทธในประเทศอินเดียเนปาล ยุโรปอเมริกาก็จะต้องจัดตั้งในรูปแบบของมูลนิธิสมาคมองค์กรการกุศล เพื่อให้มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ เป็นมูลนิธิบ้างเป็นสมาคมบ้างองค์กรการกุศลต่างๆบ้าง เพื่อให้มีฐานะเป็นนิติบุคคล แล้วก็นิติบุคคลนั้นก็ไปสร้างวัดเปรียบเหมือนกับในเมืองไทยนี้นะครับ เมืองไทยศาลเจ้าโรงเจก็จะต้องขึ้นตรงต่อสมาคมมูลนิธิ ซึ่งเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เพื่อให้มีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ทีนี้ประกาศวัดไทยโพธิวิหารเนี่ยให้ดูนะครับ สาระสำคัญก็คือเป็นการประกาศแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ มีหลักการเหตุผล แล้วก็สรุปตอนท้ายว่าจุดที่ประสงค์ที่จะแจ้งให้ทราบ อย่างเช่นว่าคณะสงฆ์คณะกรรมการวัด คณะกรรมการมูลนิธิวัดไทยโพธิวิหารได้พิจารณาถึงหลักการและเหตุผล ตามบทบัญญัติของกฎหมายข้อบังคับและระเบียบมูลนิธิที่เกี่ยวข้อง จึงประกาศให้ทราบว่า พระภิกษุรูปนี้นะครับ ได้ลาสิกขาพ้นจากสถานภาพพระธรรมทูต และผู้ปฏิบัติหน้าที่รองเจ้าอาวาส แต่ยังคงสถานภาพเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิวัดไทยโพธิวิหาร ตามข้อบังคับแห่งตราสารจัดตั้งมูลนิธิวัดไทยโพธิวิหาร พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดไทยโพธิวิหาร พุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย อันนี้คือตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดสองวัดนะครับ แล้วก็มาดูที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหารท้ายประกาศนะครับ ก็จะใช้เหมือนกันก็คือจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการประกาศ หรือแถลงการของวัดนั้นก็เพื่อแจ้งให้ทราบนะครับ อันนี้คือประกาศประเภทที่หนึ่ง ให้ท่านได้เข้าใจนะครับ ได้ดูเป็นตัวอย่าง ทีนี้มาดูประกาศอีกประเภทหนึ่งนะครับ วัตถุประสงค์ของการประกาศ เพื่อให้มีผล ตามกฎหมาย เพื่อให้มีผลตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับ เช่นการแต่งตั้งคณะกรรมการ การสั่งการ การมอบหมายงาน การประกาศเกียรติคุณผู้บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่วัด ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่วัด กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติงานการบริหารกิจการของวัด ประกาศประเภทนี้นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้มีผลตามกฎหมาย เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการมอบหมายงานกำหนดวิธีการต่างๆ สาระสำคัญต้องมีผู้มีอำนาจ กระทำการแทนวัดเจ้าวาด รองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด หรือผู้รักษาการแทนเจ้าวาด ผู้ที่ได้รับ มอบหมายให้ทำการแทนเป็นผู้ลงนาม และหรือ ต้องมีตราวัดประทับไว้เป็นสำคัญ และ หรือจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีมีตราวัดประทับ เป็นสำคัญ ให้ไปดูนะครับ ประกาศวัดไทยโพธิวิหารเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบัญชีเงินฝากธนาคารของวัด นี่เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นประกาศที่จะต้อง เจ้าวาดหรือผู้มีอำนาจกระทำการแทน นิติบุคคลนั้นๆเป็นผู้ลงนามพร้อมประทับตาของวัดเป็นสำคัญ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือประกาศวัดไทยโพธิวิหาร ที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องแต่งตั้งไวยาวัจกรวัดให้เป็นประธานกรรมการวัดไทยโพธิวิหาร อันนี้ก็เป็นประกาศวัดครับ อาศัยอำนาจตามความ ในกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับต่างๆ แล้วก็แต่งตั้ง แต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมการวัดไทยโพธิวิหาร ประกาศณวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงชื่อเจ้าอาวาส อันนี้ก็คือ ประกาศเพื่อให้มีผลตามกฎหมาย หรืออาศัยอำนาจตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับ นะครับ อันนี้จะต้อง มีการลงลายมือชื่อหรือมีลายเซ็นพร้อมประทับตาวัด อันนี้คือวัตถุประสงค์ของการออกประกาศ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ ได้คอมเมนต์ได้แสดงความคิดเห็น นะครับ บางครั้งก็เกินเลยเกินไปก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ ครับ เป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของ ประกาศวัดว่าจริงหรือปลอมอย่างไรนะครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระธรรมะศาสนาและกฎหมาย ท่านผู้ชมครับ ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษาวิจัยพัฒนาศาสนาและกฎหมาย ได้ นำบทวิเคราะห์ สองเรื่องก็คือ ประเด็นปัญหา ตัวแทนวัด และ ประกาศวัด ในมุมมองของ คนวัดนะครับ แล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเตือนสติ พี่น้องชาวไทยพุทธ พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตาม ข่าวเกี่ยวกับ เรื่องนี้ต้องตั้งชื่อว่า กกกอกหยอกไปถึงวัดใหญ่ วัดพระพุทธชินราช ได้รับผลกระทบได้รับความเสียหาย จะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับ ในฐานะที่เป็นชาวไทยพุทธต้องมีสติ นะครับมีสติ ตั้งสติพิจารณาตามความเป็นจริงและการที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ ต่างๆนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าทุกวันนี้จะมีกฎหมายการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มีประมวลกฎหมายอาญามีกฎหมายเฉพาะ หลายๆอย่างนะครับเข้ามาควบคุมพฤติกรรมการแสดงความคิดเห็นของ ผู้คนในสังคมนะครับก็รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี สุนทรภู่ได้สอนเอาไว้เป็นภาษิตโบราณเพราะฉะนั้น วันนี้จึงได้สรุป สาระสำคัญในการ บรรยายวิเคราะห์เกี่ยวกับ กรณีตัวแทนวัด และประกาศวัด ว่า จริงหรือปลอม จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือวัดใหญ่ที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชได้มีประกาศหรือแถลงการออกมา ให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจนะครับว่าทางวัด ได้มีประกาศหรือแถลงการออกมาแม้นว่าจะไม่มี ลายเซ็นไม่มี ลงลายมือชื่อกำกับแต่มีตราวัดตราวัดนี่นะครับเราเชื่อกันว่า เป็นตราที่วัด ได้ประทับตาแทนวัดในการออกมาสู่สังคมภายนอกหรือติดต่อกับบุคคลภายนอก เพราะถือว่าเป็นกิจการประจำหรือกิจการเล็กๆน้อยๆหรือเป็นการอนุโมทนาบุญหรือเป็นการ ประกาศประชาสัมพันธ์เป็นการแจ้งข่าวแถลงข่าวแถลงการ ก็ไม่จำเป็นต้องมี ลายมือชื่อมีลายเซ็นลองไปดูพรรคการเมืองนะครับองค์กรภาคเอกชน เอ็น จี โอ ต่างๆ เวลามีแถลงการมีประกาศออกมานี่นะครับ ประกาศชี้แจงข้อเท็จจริงหรือแถลงข่าวเนี่ยเขาก็จะไม่มี ลายเซ็นนะครับ ไม่มีลายเซ็นกำกับ บางแห่งก็มีตราประทับมา มีตรา สัญลักษณ์เครื่องหมายมีโลโก้ประทับ แต่บางแห่งก็ไม่มี ก็ถือเราก็ไม่เห็นมีใครไปตั้งข้อสังเกตหรือมีใครไปกล่าวร้ายไปกล่าวหา หรือไป มองในในด้านลบนะครับ โดยเฉพาะวัดวาอารามเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่สำคัญกระทบในด้านจิตใจ นะครับ ประเพณีของชาวไทยพุทธ หรือของชาวพุทธทั่วโลกนี้เราก็ เราก็จะมีความ ระมัดระวังในการที่จะแสดงความคิดเห็นในการที่จะกล่าวถึงพาดพิงถึงวัดวารามในพุทธศาสนา เพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ที่เคารพนับถือและเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นสถานที่ที่ประกอบกิจทางศาสนา เพราะฉะนั้นตราวัดเนี่ยจึงเป็นเหมือนกับตัวแทนของ ความชอบธรรม ตัวแทนของความเชื่อถือ เพราะฉะนั้น การที่วัดได้แถลงข่าวได้ประกาศ ได้แจ้งข่าวออกมาไม่ได้เซ็นชื่อกำกับไม่มีการลงนามแต่มีตราวัดประทับรับรอง ก็เชื่อโดยสุจริตใจ นะครับก็น่าเชื่อถือกว่าไม่มีตราวัดเลย นะครับเหมือนกับเราจะทำบุญเนี่ยเราเห็นซองเอ๊ะไม่เห็นมีตราวัดเลยจริงหรือปลอม นะไม่น่าเชื่อถืออันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จึงนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาประยุกต์ ให้เกิดประโยชน์ แก่พี่น้องทุกท่านนะครับว่าทางวัดได้ประกาศชี้แจงแถลงข่าว แจ้งข่าวมานี้ทางวัดไม่ได้มีอคติ ความลำเอียงใดๆทั้งสิ้น นะครับ และผู้ที่ได้ รับข่าว แจ้งข่าวจากทางวัดเนี่ยก็ควรมีสติความระลึกได้ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดสัมปชัญญะความรู้ตัวในขณะทำในขณะพูดในขณะคิด เอฟ ซี ปัจจุบันนี้แบ่งเป็นสองก็คือซ้ายกับขวาชอบกับไม่ชอบ นะชอบลุงพลกับไม่ชอบลุงพลอะไรที่เกี่ยวข้องกับลุงพล ก็ กล่าวโจมตีให้ร้ายบ้างหรือ ทำอะไรก็แล้วกันเป็นการด้อยค่า ชี้นำ หรือว่าแสดงความคิดเห็นออกมาส่วนคนที่ชอบนะครับก็สนับสนุนส่งเสริม ก็เหมือนอย่างที่ ที่มาของคลิปนี้ก็เพราะว่า ในโลกโซเชียลในโลกสังคมออนไลน์เนี่ย บางคนตั้งข้อสังเกตแต่บางคนก็ว่าว่าทำไมไม่มีลายมือชื่อกำกับ มีแต่ตราวัด หรือบางคนก็ หนักเข้าไปกว่านั้นอีก นะครับก็ให้เบาๆกันนิดหนึ่งในเรื่องของศาสนาเพราะกระทบถึงจิตใจ ทางวัดเองก็ เป็นพระรามหลวงชั้นเอก นะจะออกมา กิจการเล็กน้อยๆอย่างนี้ก็ดูไม่ไม่เหมาะสมนะครับการแถลงการ เป็นเอกสารประกาศออกมาเป็นเอกสารถือว่าทำดีที่สุดแล้วแล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วในฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกแล้วก็เป็นวัดที่สำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับอันนี้ก็นำมาวิเคราะห์นำมาสรุปให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระธรรมะศาสนาและกฎหมาย ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ตั้งใจวิเคราะห์ประเด็นปัญหาสองข้อคือ หนึ่ง ตัวแทนของวัด สอง ประกาศวัด จริงหรือไม่อย่างไร แต่ได้บรรยายประกอบทั้งที่มาที่ไป หลักกฎหมาย หลักศาสนา และข้อเสนอแนะ ซึ่งเป็นประโยชน์เป็นสาระเป็นธรรมะเป็นศาสนาและกฎหมายฝากไว้ให้กับผู้ชมคลิปนี้นะครับ และคอยติดตามคลิปที่สามจะตามมาเรื่องไฟพญานาคเผาไหม้ใครเดือดร้อนโดยสสก.ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจ
จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระธรรมะศาสนาและกฎหมาย